รอบวันมาแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เตรียมตัว
เตรียมตัวอะไร
ตั้งสติตั้งสติตั้งสตินี่กำลังมาแรง
เมื่อกี้คุยกับพี่โจ
ว่า
เอามาเป็นเพลงประกอบรอบวันไหม
ทำไมอ่ะ
ตั้งสติก่อนที่จะทำรายการ
โดนฉันแน่ๆ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเนาะแต่ว่าเรื่องนี้ต้องพูด
ครับ
ไม่พูดไม่ได้ได้เวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะกับละครเวทีเรื่องวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ เดอะ สรวน มิวสิคัล พูดเลยว่าช่วงนี้นะถ้าใครเครียดนะไปสรวนกัน
ครับ
ไปขำไปฮากันดีกว่าแล้ววันนี้นุ้ยมีสัมภาษณ์พิเศษจากพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณเจ้าพ่อละครเวทีมาให้ได้ชมพูดถึงละครเวทีเรื่องนี้ด้วยค่ะ
รักแท้พอให้คนได้พบกัน
ผมว่าช่วงนี้มันมันเครียดครับถ้าเราจะทำละครเราทำอะไรสนุกสนุกกันน่าจะดีกว่า
รักแท้แม้วันที่วุ่นวายจับมือกันไว้ก็จะพ้นไปเพียงมีกันและกันเป็นไปได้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 
อะไรจะเกิดขึ้นในคืนวันแต่งงานที่อยู่ดีๆโจทย์เก่าของเจ้าบ่าวสามคนบุกเข้ามาในงานแต่งงาน
คนที่ต้องยืนบนนั้นกับเธอควรเป็นฉัน
แจนใช่
โอ้ลูกรักอย่ากังวลในวันนี้จะได้เจอพ่อ
โบนัสใช่ไอ้ก้อง
หวังว่าเขาไม่ลืมเรื่องวันนั้น วันวานแห่งกันและกันนั้นแสนตรึงตรา
มันสนุก
ป่าครับเมื่อกี้ป่าหน้าบึ้งไปนิดนึงป่ายิ้มให้ผมหน่อยขอยิงฟันกว้างๆนะครับมา
ยิงฟันหรือยิงมึง
มันมีความบ้าบอ
โอ้ยแม่งเอ้ย
อุ้ยอีนบมึงแน่ใจเหรอมึงจะหันตูดให้กูอะ
ในขณะเดียวกันมันก็มี heart อะไรบางอย่างได้ความซาบซึ้งอะไรบางอย่าง
เราจะวิวาใต้หมู่ดาวดวงใจสุขสกาวดวงดาวเป็นพยานจะรักเพียงแต่เธอจะรักตลอดกาลจะว่าไม่สางเสมอ
จริงๆวันสละโสดกับโจทก์เราเราเคยทำเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วตอนนั้นถ้าถามผมผมรู้สึกว่าอาจจะเร็วไปณกับช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันมันจะกำลังดีสำหรับยุคนี้คุณอ้าสันติก็เป็นผู้กำกับละครเรื่องนี้เมื่อสิบปีที่แล้วพอมามาปีพศนี้เขาก็มีมุมมองใหม่เพิ่มขึ้นอีก
คือจริงๆมันมันเริ่มต้นจากตัวกำกับคนกำกับด้วยพี่คือการมองความรักของผมก็เปลี่ยนไปด้วยส่วนหนึ่งคือจากเดิมอะผมมองว่าความรักมันชนะทุกอย่างอะสมมติอะถ้ามองตอนโน้นคือแบบความรักเท่านั้นแหละ ที่จะดำเนินและจะยอมทุกอย่างเพื่อความรักอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันผมกลับมองว่าความรักมันยังยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะแต่ว่าบางเรื่องเราไม่ยอมอ่ะ
เกิดความรักต่อเขา ขึ้นทุกวัน เกิดความอับอายเจ็บช้ำเพราะเขา ก็เพราะเขาชีวิตจึงแปลเปลี่ยนไป รักแค่ไปคนได้พบกันสบตาเท่านั้นจะก็ไว้วัน
อยากให้คนดูมาสนุกกันอยากให้คนดูมาหัวเราะกันอยากให้คนดูมาเฮฮากันผมว่ามันมันเข้ากับกับปีพศนี้สำหรับคนที่ไม่เคยดูละครเวทีเลย ผมว่าเรื่องนี้ ดูง่ายมากมันอาจจะเปลี่ยนความคิดของคุณไปเลยก็ได้ว่าเฮ้ย ละครเวทีมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอมันสนุกมันหัวเราะได้ขนาดนี้เลยเหรอ
รักแท้แม้วันที่วุ่นวายไม่มีวันนี้เราไปได้เพียงมีกันและกันเป็นไปได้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 
คุณผู้ชมเตรียมตัวไปม่วนไปจอยกันไปหาเอาจริงๆเวลาที่ เป็นละครเวที musical เนี่ยนะที่มีเสียงเพลงเพราะๆเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมีความสรวนมีความฮา spoil เยอะไม่ได้
เออถูกถูก
คือจะต้องไปดูตรงนั้นแล้ว เรา
ใช่ไหมมุกอ่ะ
จะต้องให้ฮาตรงนั้นน่ะ
เออ
ต้องไปดูเองอ่ะ
เออ ต้องไปดูเองแล้วระดับรัชดาลัยอ่ะไม่เคยเล่นน้อยๆอยู่แล้วอ่ะเราต้องเล่นใหญ่มากอยู่แล้วอ่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอออันนี้ล้นละ
เอออะไร
อันนี้ใหญ่กว่าสละโสดกับโจ
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าเขาอีก
เชื่อฉันไหมไปดูใหญ่กว่านี้อีก
ใหญ่กว่านี้เลยเหรอ
ใหญ่กว่านี้
เออ
โอ้โห
ที่สำคัญจะบอกเลยว่าทุกคนนะมืออาชีพหมด
เออ
คือที่พี่บอยพี่อาเลือกมาเนี่ย
ครับ
คือแบบเราจะต้องไปดูเราเฮ้ยเธอไปอยู่ที่ไหนมาเฮ้ยมีความสามารถเธอขนาดนี้
เออเออเออ แล้วดาราเยอะนะ
เยอะ
เออ
เสียงอีกพลังเสียงอีก
เพราะฉะนั้นมันต้องไปนะ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปดูให้รู้ไปอะไร
ปกติเถอะ ปกติเถอะ
ปกติเหรอ
เออเออเออ
เผื่อพี่บอยจะให้ไปอยู่ใน
เดี๋ยว
musical บ้าง พี่บอยไปให้เดินผ่านฉากตลอดเลยถ้าละครเวทีอะนะเริ่มขายบัตรแล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมขาจับจองแล้วก็ไปเจอกันตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนไปสรวนกันนะคะซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางนะคะกับวันสละโสดกับโจทย์เก่าๆ เดอะ สรวน มิวสิคัล นั่นเองค่ะ
ครับ
ละครเวทีจะอยู่ได้เพราะมีคนดูนะจ๊ะตัวเองมาถึงแขกรับเชิญของเราในวันนี้ <coughs> ต้องพนมมือ
ทำไมอ่ะ
อ้าว
ตั้งสติ
ตั้งสตินะตั้งสติต้อนรับเลยดีกว่าแม่นางศิริพรอำไพพงษ์สวัสดีค่
เออ ครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ แม่เพลงนี้เนาะตั้งสติตั้งสติเนี่ยเป็นเป็นเพลงอยู่ในอัลบั้มของครูสลาใช่ไหมฮะปลายปากกาตราครูบ้านนอกใช่ไหมแล้ว
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ถามครูไหมว่าทำไมเอาสี่เจนมารวมกันมีแม่เนาะมีแม่นางมีพี่เวียงนฤมลมีน้องปายมีคุณปายกนกพรมี
ครับ
ใช่ค่ะน้องแอม
น้องแอมชนทิชาเขาเรียกว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปแห่งแกรมมี่โกลด์
จริงๆ
ฮะ
คำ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 หนูยังไม่หยุดเจอหน้าทีไรได้ขำทุกที
ทำไมไม่เอา
น้ำตาเล็ดน้ำตาแตกทุกครั้งแต่ต้องอ่าก็ถามครูนะว่าทำไมครูทำไมเอาหนูล่ะทำไมไปเอาวัยรุ่นหมดเลย
เออ เออ
ครูว่าบออยากได้เจ้า
อืม
ไปเป็นแม่พญา ไม่ใช่แม่พญาอย่างที่หมอลำนะแม่เป็นนางพญา
ครับ
อ๋
อ
อ่าเห็
อ
า
นมันจะมีอ่าอีแบบสวยๆมากเลยอ่ะ
ใช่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 
เหมือนนั่งอยู่บนบัลลังก์เลยอะแต่ว่าครั้งแรกของครูนะที่ได้จัดโต๊ะแบบนี้ได้ทำ
อืม
เอ็ม วี แบบนี้อันนี้ครูครูเป็นคนเล่าให้ฟัง
ค่ะ อ๋อเนี่ยนี่
ก็เลยว่าต้อง
เนี่ย
ไงนี่ไงนี่ไงเป็นแม่พญานี่นี่นี่
เป็นศิริพร เนี่ย นางพญา นางพญา
อ๋อ
เพราะว่าจริงๆแล้วครูบอกว่าที่เลือกแม่เนี่ยเพราะว่าแม่เป็นเจนแรก
ครับ
ลูกศิษย์เจนแรก
อ๋อ
ของครู
หัวแก้วหัวแหวนด้วยนะ
อุ้ยนี่
เออ
แม่ไม่ให้ใครแทนตำแหน่งนี้เลยนะ
ไม่ค่ะ
หัวแก้วหัวแหวนคนแรก
ไม่ใช่นะครูพูดเลย
พ่อบอกว่าถ้าไม่มีครูสลาในวันนั้นเอาจริงๆวันนี้ไม่เจอแม่นางศิริพรนะ
อืม
อืม
ใช่ค่ะที่เข้ามาในแกรมมี่เนี่ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นว่าจะเลิกแล้วค่ะ
เออเพราะอะไรคะ อืม จ้ะเลิกร้องเพลงเหรอแม่
ว่าจะเลิก เลิกร้องเพลงจะกลับไปทำไร่ทำนานี่แหละ
จากตอนนั้นโบลักสีดำก็ก็ดังมากนะ
ดังค่ะ ดังดังมากอยู่เหมือนเดิมวงก็ยังดังอยู่แต่ที่เนี้ยน่าจะเป็นว่าเรื่องราวต่างๆมันมากมายก่ายกองสำหรับชีวิตศิริพรก็เลยขอครูเลิกครูว่าเดี๋ยว
อืม จ้ะ จ้ะ
อืม
เดี๋ยวเลิกไม่ได้ไม่ทันได้สั่ง
อืม
ไปอยู่บริษัทใหญ่น้ำข่อยอ่ะ
อ่าไปอยู่บริษัทใหญ่ด้วยกันเลยดีกว่า
ไปอยู่บริษัท อ่า บริษัทมหาชนด้วย
ครับ
ว้าว
ครูครูก็เลยถามครูว่ามีดาราเยอะไหม ศิริพรชอบดาราครูว่าโอ้ยถ้าไปอยู่ที่นั่นเต็มบริษัทเลยไปถึงก็เจอเลยครูบอกอ่า
ครับ
ที่ฉันชอบตรงนี้คือปกติเวลาที่เราจะไปเข้าบริษัทใหญ่อุ้ยบริษัทเขามั่นคงหรือเปล่า
ไปค่ะ
เออเออเออ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ดูผลประกอบการ
แล้วแล้วหนูอ่ะแล้วหนูจะไปแบบว่าเออไปโด่งไปดังที่นั่นหรือเปล่า
เออ จะเติบโตไหม
แต่แม่นางคืออะไรนำทางโดยอะไรดาราเยอะหรือเปล่า
เรื่องจริงเรื่องจริง
แล้วครูตอบว่าอะไรฮะตอนนั้น
เยอะ
เออ
แต่พอพอก็เจอจริง
อ่า
เจอใครแม่ที่ประทับใจ
ๆเจอคุณมอสก่อน อ่าเจอ
ฮัลโหลไปอยู่ที่ไหนเธอเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเราเดินเข้าไปในลิฟต์ คุณมอสก็ออกไปพอดี
จ้า
อ่า
อุ้ย
เราตาไว
ปึ้ง
อ่าก็เห็นโอ้อาจารย์มอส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  เสียงดังเลย
เออ
อาจารย์ก็หยิกเอาไว้
เออ
เยอะ
ตัวเองก็ดังไปเรียกเขาเสียงดัง ไม่ได้นึกถึงตอนนั้นนึกถึงว่าเราเห็นดารา
อ
อ่
เราชอบ
ื
า
ม
เห็นคุณนัทมีเลียเห็นคุณอะไรปนัดดา
โอ้โห
ครับ
โอ้เรื่องวูดดาวกระดาษ
ดาวกระดาษ ค่ะใช่เห็นโอ้เห็นสามคนคุ้มเลยวันนั้นแล้ว
เซ็นสัญญาเลย
อาจจะไม่รู้อ่ะ
เห็น
ฮะ
เห็นสามคนนี้
ทำไมรู้อ่ะ
แม่แม่จะเอาพี่มอสเอาพี่นาทีเลียเอาพี่ปนัดดาดาวกระดาษ
เออ
ประทับใจและเซ็นเลย
อาเซ็น
แค่นั้นเลยเหรอฮะ
confirm
เซ็นค่ะเซ็น ตามกูบอกเซ็นเซ็นเลยค่ะ จะเห็นดาราทุกวัน
เพราะจะได้เห็นดาราทุกวัน
แกก็บอกว่า เขาก็อยากเห็นเจ้าอ่า
อ่
เออ
ไม่ใช่ว่า
า
ใช่ใช่
เจ้าอยากเห็นเขาอย่างเดียวอ่าคุณนัทแก่ก็มามาดูไงว่าศิริพรเข้าไป
ใช อ๋อ
คุณนัทก็เห็นอะไรเงี้ยคุณปนัดดาก็เห็น
ค่ะ
มอสก็เห็นเห็นหมดเลย
อืม
เห็นพี่เบิร์ดด้วย
อืม อุ้ย
เออ
อันนี้แหละตกใจใหญ่เลยเห็นพี่เบิร์ดเนี่ย
หลังจากนั้นอยู่ยาวเลยนะ
โอ้จนถึงวันนี้
เนี่ย
จนถึงปัจจุบันนี้เลยค่ะ
และอัลบั้มแรกที่อยู่กับแกรมมี่โกลด์ก็เปรี้ยงปร้างมากๆอุ้ยได้ฮักกับอาย
ปริญญาใจ เหมือนใจได้ปริญญา
นี่นี่
กระชั้นชิดกระชั้นชิด
อย่าอย่าส่งโดยไม่เตรียมสิมันเช้า
ที่สำคัญอ้าวนี่คืออะไร
สด
นี่คือคุณภาพนะ
เออ
ระดับแม่นางนะ
ถูก
ให้ร้องเมื่อไหร่เปิดสวิตช์ปุ๊บร้องได้
ได้เลย
เออ
เลยเออ
รู้ไปหมดเลย
แล้วดูดิเมื่อสักครู่นี้คือแบบ
รู้ไปหมดเลย
หูเปิด skill หูเคลือบทองมากเลยอ่ะแม
เออ่
ยังเสียงคงเดิมเป็นลายเซ็นแม่นางศิริพร
ครับ
แหบค่ะ
แหบ
แหบบางครั้งเขาอยากมาเขาก็มาเขาอยากไปเขาก็ไปอะไรไปไปมามาค่ะ
เสียงแหบเหรอ ฮะ
โอ้นานนะไม่ได้ร้องเก้าปีเต็มๆแล้วไม่ได้ขึ้นคอนเสิร์ตที่ไหนเลย
โอ้แล้วการกลับมาเพลงนี้ล่ะคะ
การกลับมาทีนี้ที่ครูไปบอกว่าจะให้ร้องเพลงร่วมกับน้องๆเนี่ยก็เสร็จไปทีเนี้ยครูจะให้รับงานเราก็ไม่รับเพราะว่าเสียงยังไม่มี
ค่ะ อืม
ครับ
พอเสียงมีก็ได้ขึ้นนั่นเลยค่ะน้องตูนก็ขอไป
ค่ะ
บิ๊กเมลเทน
อ๋อโห
นั่นแหละเริ่มเริ่มที่จะรับงานต่ออีก
เสียงมาแล้วไปขึ้นบิ๊กเมาน์เทน
ก็เวทีใหญ่เลยนะ
เวทีใหญ่เลยค่ะ
เออ
คนประมาณหกหมื่นค่ะ
โห
ก็เห็นโอ้ พอพอคนนี้เราเขานึกเขาไม่รู้ว่าเราไปไง
ค่ะ
พอเห็นเราออกไปคนมันก็กรี๊ดเนี่ยโทรศัพท์มันอย่างเงี้ย แต่ว่าโห ยังคิดหอดกันอยู่ตัวนี่นึกในใจนะนึกในใจ
อ่า
มันก็สนุกดีอะเป็นบรรยากาศหนึ่งที่ได้ไปขึ้นกับน้องอีก
อ่า ใช่ไหมคะก็เลยว่าเอาล่ะ
ค่ะ
ครั้งนี้ก็เลยแบบมาเราจะต้องมีเพลง
ค่ะ
ให้หวนกลับมาอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ มันก็มีเพลงผลกลับมาอยู่แล้วมันไม่น่าเชื่อน่าจะเป็นในยุคของโทรศัพท์
เนาะ จ้ะ
ที่กำลังเป็นไวรัลอยู่นะคะคือเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บอก
อืม
อืม
อันนี้ก็เปลี่ยนความตั้งใจศิริพรได้อยู่นะ
นี่
ได้กลับมาได้กลับมาอีกค่ะ
ได้กลับมานะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยแม่นายอย่างที่บอกว่าเป็นลูกศิษย์หัวแก้วหัวแหวนนะคะคนเดียวเท่านั้นหนึ่งเดียวในใจครูสลาคุณวุฒิ
เดี๋ยว
นะ
แม่นางขำอ่ะเดี๋ยวครูสลาโฟนอินแล้วนะตอนนี้
ฮะ
ไม่คือถ้าถ้าได้นั่งอยู่กับครูเนี่ย
ค่ะ
แม้แต่คุณก็จะหัวเราะทั้งวัน
หรอ
อ่าถ้าได้สนิทสนิทแกนะ
จ้ะ
ครูจะมีคำอะไรแปลกๆมาเล่าให้เราฟัง แกจะชอบพูดเรื่องสมัยเก่า
อ่าฮะ
อ่า
ที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเล่าให้เราฟังไปจีบสาวแบบนั้นแบบนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ย
อุ้ยครูสลาแล้วครูสลาจีบสาวไงอะแม่
อันนี้ไม่รู้อะแต่จะเล่าเล่าฟัง
เออถ้าที่ฟังมา
เล่าคำๆอ่ะ
เล่า
อ๋อ
แก
คำ
ขำๆ
แกเป็น
ขำ
ดูแกเหมือนคนไม่ขำนะแต่ถ้าเราได้อยู่ด้วยเนี่ยขำทั้งวัน
อ
อื
ื
ม
มมีมุกมีมุกว่างั้นเถอะ
มีมุก มีมุกเด็ดๆมาเล่าอยู่เรื่อยๆค่ะ
อ่าอีกอย่างหนึ่งที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น signature ของครูสลาเนอะคือคำคมคำสอน
ใช่ค่ะ
อืม
แม้แต่เหมือนเพลงทุกคำแกบอกว่า ขึ้นกับท่อนฮุก
ค่ะ
กับท่อนลงเนี่ยต้องเตะก้านคอใช่ไหมโทษทีนะคำมันจะไม่
โอ้โ
อ๋อ
สุภาพ
ห
ต้องลงให้เพราะ
อ่า
ค่ะ
แกว่านักร้องบางคนก็ลงไม่เป็นนะเหมือนร้องหมอลำเหมือนเพลงลงไม่เพราะอะไรต้องลงเพราะเพราะเรียกว่าเตะก้านคอคือให้สละสลวยให้สวยคำท้ายอ่ะคนก็
ลงเพราะเพราะ
อืม
จะติดหูท่อนฮุกถ้าไม่ติดหูเนี่ยเพลงก็ไม่เกิด
อ่า
อ่ะแม่งั้นแม่โชว์ให้หนูฟังหน่อยได้ไหมว่าเอาอย่างปริญญาใจอย่างเงี้ยถ้าว่า
อ๋อ
ท่อนแรกมา ฮุกซ้ายกลางๆท่อนฮุกก็คืออัปเปอร์คัตและเราตบท้ายด้วยการเตะก้านคอ
ก็
ยังไงแม่ขอเป็นบุญหูหน่อย
ท่อนสุดท้าย <laughs> ไม่รู้จะออกหรือเปล่านะ จับมือประคอง ขอร้องอย่าได้ เปลี่ยนไป อ้ายคือปริญญาใจ น้องจึงยิ้มได้ วันนี้ อะไรเงี้ย
นี่เป็นยังไงล่ะ
ต้องต้องอ้อนอะไรเงี้ยแกบอก
โอ้โหสุดยอดแล้วก็ยังสอนเรื่องการใช้ชีวิตด้วยถูกไหมคะแม่นาง
ต้องอ้อนนะ ใช่ค่ะ ใช้ชีวิตก็แบบเรียบง่าย
จ้ะ
ครูก็ใช้ชีวิตเรียบง่ายนะ
อืม
นั่งกินข้าว ขอไม่มีขวยมดแดงนั่งกินได้หมดแกบอก <laughs> เดี๋ยวมันจะกัดเอาก็กินได้
ค่ะ
ส้มตำขนมจีนอ้าว ผลปลาหยอกปลาย่างปลาเผาอะไรเงี้ยกินได้หมดอ่า
และการไม่ลืมตัวตน
ใช่ค่ะ
ของตัวเอง
ก็ถ้าดังแล้วอย่าเสียงดัง
อืม
อย่าทะนงตัวว่าตัวเองดังเหนือฟ้ายังมีฟ้า
นี
เอา
่
นักธุรกิจเหนือนักธุรกิจเอานักร้องเหนือนักร้องดาราเหนือดาราอะไรเงี้ย
ครับ อืม
อืม
แกก็จะพูดไปสิ่งไหนดีก็ให้จำเอาไว้สิ่งไหนไม่ดีไม่ต้องจำ
ค่ะ อืมกับเพลงนี้ตั้งสติ เดี๋ยววันนี้แม่นางจะมาร้องให้ฟังสดๆแล้วก็มีพี่เวียงนฤมลมีน้องปายมีน้องแอมมาร้องด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เกิร์ลกรุ๊ปแห่งแกรมมี่โกลด์จะได้เห็นในวันนี้และ
เอาด้วยเอาเกลือก็
ด้วยด้วยแล้วแม่นางก็คืออะไรวันนี้บอกว่าใน เอ็ม วี ไม่เต้น
ครับ
วันนี้เดี๋ยวจะมาเต้นให้กับแฟนรอบวันเป็นพิเศษเอ
ว้าว
ไม่ต้องเต้นก็ได้มีคนเต้นแทน
อ เดี๋ยวหนูเต้นด้วยเดี๋ยวหนูเต้นด้วยนะคะเดี๋ยวส่งแม่นางไปเตรียมตัวก่อนกับเพลงใหม่ตั้งสตินะคะแม่นางนะ
ครับ
ค่ะ
คะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ต้อนรับเทศกาลกินเจนะคะแต่ไม่จำเจเรามีร้านอาหารนี้นะคะเป็นสไตล์รสแซ่บ
ครับ
แต่เป็นอาหารเจนะไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะคุณผู้ชมที่สำคัญ
อืม
ได้การันตีความอร่อยจากมิชลินไกด์ สองพันยี่สิบห้า ด้วยขอต้อนรับคุณกอล์ฟค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ั บ
คุณกอล์ฟที่ร้านนี่ก็คือว่าในเวลาปกติก็เป็นเจด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ครับ เราขายอาหารเจตลอดทั้งปีครับเป็นเจกับวีแกนตลอดทั้งปีครับ
อุ้ยเหรอ โอ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดครับ
้ เพราะอะไรเพราะอะไร
เอ่อตัวผมเองทานเจเอ่อทานมังสวิรัติอยู่แล้วด้วยครับ
อ๋อครับ
ทานมาเกือบ สามสิบ ปีแล้ว
ทุกมื้อเลยเหรอ
ทุกมื้อทุกวันครับ
โอ้โมทนาสาธุจ้ะ
แต่ดังนั้นเราเอ่อสาธุครับ
จ้ะ
<laughs> ดังนั้นเราก็เลยอยากที่จะแบบทำสูตรอาหารที่แบบเฮ้ยทานได้ทุกวันแล้วไม่เบื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ออกมานำเสนอให้กับทุกคนครับ
อ๋อฮะ เออเราเพิ่งรู้ว่ามิชลินมีการให้การันตีความอร่อยด้านอาหาร
เออ อาหารเจ
โอ้โห คือเอาจริงๆมิชลินเพิ่งมาเปิดหมวดหมู่วีแกนในปีนี้ครับ
ใช่ไหม
อ๋
ใช่ครับ
เฮ้ยแล้วหน้าเลอะ
อ แล้วก็ได้เลย
เฮ้ย
เราก็ได้เลย
โอ้
หุยคุณพี่
ใช่ครับ
โห
ร้านเพิ่งเปิดมาสองปีครับ
เฮ้ยเก่งอ่ะ
โห
ฮะ
ครับผม
หุยเก่งอ่ะคุณพี่
เลยไม่ ก็ก็เป็นเรื่องที่ดีๆอีกเรื่องหนึ่งของร้านเราครับว่า
เออเออเออ จ้า
ว้าว
โอ้ตัวส้มตำตัวอาหารอีสานแบบนี้เอ้ยได้รับการยอมรับ
ค่ะคราวนี้
ครับ
อืม
จะพูดเลยว่ามีเมนูไหนที่แบบได้รับการรับรองจากมิชลินบ้าง
เอาจริงวันที่มิชลินมาพวกเราไม่รู้นะครับว่าเขามาแต่ว่าในรูปในเว็บไซต์เนี่ยจะมีตำหลวงพระบางครับเมนูนี้จะเป็นปลาร้าเจ
จ้ะใช่ อ๋อ
แล้วก็ใช่เป็นปลาร้าเจครับแล้วก็มีน้ำตกหมูย่างครับ
ฮะ อาจ้ะ อ๋อฮะ โอ
อุ้ยน้ำตก
แล้วก็มีปลาหมึกแดดเดียวครับ
้ ฮะ
แต่ทุกอย่างเป็นเจ
ปลาหมึก ทุกอย่างเป็นเจครับปลาหมึกแดดเดียวเนี่ยจริงๆก็คือเห็ดออรินจิครับ
อ๋อ
ใช่
แล้วน้ำตกหมูย่างอะครับ
น้ำตกหมูย่างตัวนี้เป็นถั่วเหลืองครับผม
ขอบคุณครับ
แต่ว่าเวลาที่เรามาทำเนี่ยเราจะมีการปรุงรสด้วย
อ๋อ
เฮ้ย
สมุนไพรด้วยอะไรแบบนี้ครับเพื่อดับกลิ่นถั่วเหลืองแล้วก็ทำให้กลิ่นมันนัวๆเนียนๆมากขึ้นครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่กลิ่นคือปลาร้าเลย
อยากให้ลองชิมครับเราใส่มะกอกใส่คือตามสูตรตำปลาร้าแบบเป๊ะๆเลยครับ
อุ้ยหลวงพระบาง
ใช่หลวงพระบางก็ต้องแบบ
ทางฝั่งสปปลาวอะเนาะ
ใช่ต้องสไลด์มะละกอจะไม่ได้เป็นการสับอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ
ฮะ จ้ะ เฮ้ยเป็นไงเธอ
รสชาติดีอ่ะ
เหมือนส้มตำ
ขอบคุณครับ
แบบที่ไม่ใช่เจ
อ่า
เลยเหรอ
เลย
จริง
เฮ้ยแสดงว่ามันเป็นการ
ลูกค้าเราหลายๆคนก็จะพูดแบบนี้โดยเฉพาะลูกค้าต่างชาติหรืออะไรแบบนี้ครับบางท่านแบบติดใจอยากจะซื้อน้ำปลาร้าเรากลับไปอเมริกากลับไปอะไรอย่างนี้ด้วยซ้ำไป
ใช่ไหมฮะ
ใช่เขาติดใจมากครับแต่เพิ่นว่าที่ร้านเราไม่ได้ขายอะไรแบบแพ็คใส่ขวดให้เขาไปอะไรอย่างนี้
หรอ อ๋อ
โอ้แล้วแซ่บจริงฮะ
ครับ
อันนี้ปรุงมาดีมาก
ขอบคุณครับ
ปลาหมึกนะคะ
ไม่บอกไม่รู้ว่าเจเลยนะครับ
อ่า
เออ
หรอ
เนี่ยแหละครับวัตถุประสงค์ของเราคืออยากให้คนที่ทานเจกับไม่ได้ทานเจร่วมโต๊ะกันได้อย่างแบบไม่เคอะเขินครับหรือแบบอยากให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ครับว่าเราไม่ได้ฝืนตัวเองว่าต้องกินเจแต่ว่าวันนี้แค่ไม่อยากกินเนื้อสัตว์แล้วก็มาทานที่นี่ได้อร่อยอร่อย
อ๋อ อืม
อุ้ยดี
ขอบคุณครับ
ดีมากคุณพี่พี่กอล์ฟเลิศ
ขอบคุณครับ
โมทนาสาธุนะเพราะอะไรว่าคือคนน่ะอยากที่จะแบบเออ
อืม
ละเว้นเนื้อสัตว์เนาะถูกไหมเอาจริงๆ
อ่าใช่ครับ
part หนึ่งก็คือสุขภาพด้วย
ใช่ใช่
อีก part นึงก็คือว่าเรื่องทำบุญด้วยแต่ว่าถ้าต้องฝืนตัวเองมันเกินไปแต่อันนี้มันไม่ฝืนเลยมันมัน
ใช่ครับ ถูกต้อง
มันเหมือนเลยอ่ะ
เลิศ
ได้ทุกวัน
อืมมีอีกต้มแซ่บเนื้อน้อง
อ่ะต้มแซ่บน้องเนื้อ
น้องเนื้อ
น้องเนื้อ
อ่าเอาจริงแล้วในอาหารอีสานนะครับต้มแซ่บน้องเนื้อเนี่ย
พี่น้ำเนื้อน้อง
<laughs> ตัวน้องเนื้อเขาคือเอ่อถ้าถ้าเป็นเมนูอีสานแท้ๆเขาคือโรกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเราเอามาดัดแปลงด้วยการที่ใช้เห็ดหลายๆชนิดไม่ว่าจะ
อ่าฮะ
อืม
เป็นตัวเห็ดถั่งเช่าเห็ดหูช้างเห็ดออรินจิหรือแม้กระทั่งเห็ดมอเรลเห็ดมอเรลเป็นเห็ดที่แพงมากครับ
ฮะ ไหน
แบบอยู่ในเอ่อ อ่านี่นี่
อยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่ง
อยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งที่ที่เหมือนกับ ที่เหมือนกับกระเพาะ
เขาเยอะมากฮะ
นี่ไงนี่ไงก็อันนี้ไงอันนี้ปะ
ใช่ อ่าอันนี้เห็ดถั่งเช่าใช่ภาษาจีนเห็ดมอเรลเขาจะเรียกว่าเห็ดกระเพาะแพะ
อ๋อเหรออ๋อนี่ถังเช่า นี่ถังเช่า
ด้วยรูปทรงเขาเหมือนผ้าคีริ้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยเอามาใช้เพื่อ
จ้ะ
จะกินอร่อยแล้วมันต้องมองสนุกด้วยดังนั้นแล้วเราก็เลยแบบ
มองสนุก
ให้ให้มองสนุกก่อนแล้วก็เฮ้ยกลิ่นก็ดีแล้วชิมเข้าไปก็ติดใจ
คือเอาจริงนะมองด้วยตาเปล่าอ่ะ
อย่างนี้ครับ
เราเราเราไม่คิดเลยว่าอันเนี้ยคือไม่มีเนื้อสัตว์นะ
โห
อ่า
ถูกไหมเป็นไงเธอเป็นไงพูดสิพูดออกมา
อุ้ยอร่อยอ่ะ
พูดออกมาพี่โจเป็นไง พี่โจไม่ได้กินกินไปแล้ว
หอมเราชอบความหอม
เออทุกเมนูหอมหมด
พี่หนุ่ยชอบไหมครับ
เฮ้ย
สมุนไพรไทย
ไม่
อืม
ปกตินะพูดอย่างนี้เลยเพราะนุ้ยเป็นคนกินมังสวิรัติอยู่แล้วทุกวันพระ คราวนี้ น้ำซุปเนี่ยเป็นอะไรที่ทำยากมากว่าเวลาที่ไม่มีเนื้อสัตว์อะ
อืมอืม
อืม
ความกลมกล่อมมันจะน้อยมาก
อืม
มันจะกลายเป็นแบบน้ำจืดๆอะที่ปรุงรสเฉยๆอะแต่
แต่อันนี้ไม่มี
อ่า
อันนี้มัน
เลย
ใช่
ลึกมากเลยอะ
ใช่ใช่
ไม่มีอันไหนจืดเลย
ก็บ่มมาจากประสบการณ์ทานมังสวิรัติสักสามสิบปีอะครับกลายมาเป็นน้ำซุปหม้อนี้
อ่าฮะ แสดงว่าจากพืชเราก็สามารถทำน้ำซุปที่กลมกล่อมได้ถูกไหม
ครับ ใช่ถูกต้องครับ
คราวนี้มีอันนี้ที่น่าสนใจ นั่นก็คือ
อ่า หมกกระปอมครับ
กระปอมที่แปลว่า
กิ้งก่า คืออาหารอีสานเนี่ยเขาใช้กิ้งก่าใช่ไหมครับพอเป็นอาหารเจปุ๊บเนี่ยเราใช้เห็ดเอาเห็ดหลายๆอย่างมาสับให้มันกลายเป็นชิ้นละเอียดละเอียดหน่อยแบบนี้ครับแล้วก็
หืม ฮะ เป็นอะไรฮะ เห็ด
อ่าฮะ
ย่างไฟห่อใบตองย่างไฟก็จะได้กลิ่นหอมใบตองออกมาด้วยครับ
อยู่ไหนนะเธอออกมาสิกระปอม
อยู่ข้างในฮะ ผมช่วยไหมฮะ
กระปอมเธอออกมาอ๋อออกแล้วออกแล้วกระปอมออกมาแล้ว
อ่าโอเค
น้องซ่อนเหรอ
น้องซ่อนอยู่ นี่
อันนี้ก็จะแบบ
เฮ้ย
รสชาติจะเค็มเผ็ด
โห แล้วสีสัน
แนวอีสานอีสานเลยครับ
จัดจ้านมาก
เฮ้ยดูคั่วๆนะดูคั่วๆนะ
ใช่ใช่ครับใช่
อันนี้คือจากเห็ดเลยเหรอคะ
จากเห็ดเลยครับไม่มีส่วนผสมของพวกเอ่อเรียกว่าอะไรเนื้อสัตว์ปลอมหรือพวกนี้เราไม่ได้ใช้เราพยายามเน้นใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติ
โอ๊ยอุ้ยดีขอบคุณนะพี่ อันนี้เดี๋ยวฮะพี่เคยกินกระปอมเหรอ
ใช่ครับ
หนูไม่เคยกินกระปอมอ่ะหนูจะรู้ไหมอ่ะ ไม่ละอีกอย่างหนึ่งคือที่เห็นคือมีความแบบผักเผือกก็เด่นเหมือนกันอะไรเงี้ยมีข้าวจงข้าวจี่อย่างงี้ด้วย
อ่า ใช่ครับใช่ข้าวจี่เขาจะชุบไข่แล้วไปย่างใช่ไหมครับแต่เราอยากได้สีเหลืองแบบนั้นเราเลยพยายามลองใช้ผักหลายๆอย่าง
จ้าจ้าจ้า ฮะ
จนมาจบที่ฟักทอง
อ
ได้ทั้งสีเหลืองได้ทั้งความหวานนัวหรืออะไรแบบนี้ครับกว่าจะ
ื ม
อ่าฮะ
ได้สูตรแต่ละอย่างขึ้นมาเนี่ยพยายามอาร์
อ๋อ
แอนด์ ดี มาเยอะมากครับ
อันนี้คือไม่มีไข่ด้วยเหรอคะ
ไม่มีไข่ครับนมเนยไข่ไม่มีเป็นเจเป็นวีแกนแท้เลยครับ
โอ้โห
ล้วนๆเลยนะร้านอยู่ที่ไหนคะคุณกอล์ฟ
ใช่ครับ อยู่พระรามสองครับผมร้านมีสองสาขาครับอยู่ที่พระรามสองกับสาทรเจริญราษฎร์ครับผม
จ้ะ ชื่อร้าน
ชื่อร้านร้านตำมังครับอีสานเจมังสวิรัติวีแกน
ตำมัง โอ้โห
จริงๆร้านชื่อตำมังครับแต่ว่าเราใส่คำว่าอีสานเจมังสวิรัติวีแกนเนี่ยเอาไว้เพื่อให้คน search เจอ
อ่า
อ๋อเวลาคน search ว่ามังสวิรัติวีแกนเจเจอหมดร้านตำมัง
ใช่
พูดเลยตรงนี้นะคุณผู้ชมไปเลย
โอ้ดีมากอ่ะ
อร่อย confirm
ครับ
ดีร้านนี้ดีขอบคุณพี่กอล์ฟค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณคร
บขอบคุณคร
ร้านนี้ดี
ับ
ับ
อุ้ยเจนี้เรารอดแล้วทุกคนจ้ะ <laughs> สำหรับเพลงนี้ตั้งสติตั้งสตินี่แม่นางพร้อมแล้วพี่เวียงนฤมลพร้อมแล้วน้องปลายน้องแอมพร้อมแล้วเพราะฉะนั้นไปฟังกันเลยค่ะกับสี่สาวเกิร์ลแก๊งจากแกรมมี่โกลด์เพลงตั้งสติค่ะ
ระวังเด้อ เพิ่นว่าหักมาแล่นตุ่มคือกระสุมนกหุ้มหัว ความหักมาหนอพ่อพอ คือกระทอ นองหุ้มไว้ โอ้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 
เจ็บมาจนพอกะว่าสิบ่ละเด กำแพงใจเพถูกสายตาเพิ่นเตะ ใส่ คนอีหยังเป็นตาสังเอาหายน้องแหงมักคนง่ายอายก็แหงรูปหล่อ
อายบ่ลาแต่นอใจ จื้อละบ่ได้สันบ่สันบ่ วนละแต่ลูกหมู่ไผ่ตัวละเนาะบ่เมื่อยอกหักสันติสันติสันติ
ตั้งสติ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  ตั้งสติ ตั้งสติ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  ตั้งสติ สติมาน้ำตาคงบ่ได้เกิดศาสตร์หนึ่งขอให้เจอฮักจริงด้วยเธอบ่อยากใจตะเลิดสะเดิดน้ำคนบ่ฮักบ่อยากใจตะเลิดสะเดิดน้ำคนบ่ฮัก ว่าสิบ่มักกะยันมีคนฮักเพิ่นก่อนสิบ่ซาอ่อนก็คือหำหอนแท้เด้แค่เพิ่นหายไปก็เป็นห่วงกะว่ากะเวหลายเทื่อแล้วเด้ที่ไปกดไลค์ให้เพิ่นนี่นอ ตายบ่ลาแพ้นอใจ จื้อละบ่ได้ละสันบ่สันบ่ วนละแต่ลูกปูไผ่ตัวละนอบ่เมื่อยอกหักสันติสันติสันติ ตั้งสติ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  ตั้งสติ ตั้งสติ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  ตั้งสติ สติมาน้ำตาคงบ่ได้เกิดศาสตร์หนึ่งขอให้เจอฮักจริงด้วยเธอบ่อยากใจตะเลิดสะเดิดน้ำคนบ่ฮักบ่อยากใจตะเลิดสะเดิดน้ำคนบ่ฮัก
เชิญค่ะเชิญทางนี้ค่ะตั้งสติตั้งสติแต่เอ้ยหนูเห็นแม่นางเต้นนะ
เชิญทางนี้ครับ อีต่างสติต่างสติ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่เต้นแล้วแม่เต้นแล้ว
เอ อ แม่แอบขำอ่ะ
ขำคนนี้อ่ะขำคนนี้
เสียงดังไปถึงโน่นเลยใช่ไหมฮะเออนะ
เอ ออ่ะแต่ต้องขอต้อนรับนะคะเวียงนฤมลน้องปายกนกพรและน้องแอมชลธิชา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะการร่วมงานในครั้งนี้เริ่มจากเวียงก่อนเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็พี่นุ้ยครับต้องขอบคุณบริษัทแกรมมี่โกลด์นะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสเวียง
จ้ะ
แล้วก็น้องแอมน้องปายมาร่วมงานกับ
จ้ะ
ถือว่าเป็นศิลปินต้นแบบของเวียงนฤมลเลยค่ะเพราะว่าเราฟัง
อุ้ยเนาะทุกคนด้วยเนาะอืม
ใช่ค่ะเวียงฟังคุณแม่แล้วก็ ร้องตามคุณแม่ตั้งแต่เรายังเด็กๆเลยเราไม่คิดไม่ฝันว่าวันนี้จะมายืนร้องเพลงข้างคุณแม่
เด็กๆ นี
เป็นบุญ่วาสนาจริงๆค่ะพี่นุ้ย
จ้ะอ่ะไหนปลายฝาก
ค่ะ
เอ็ม วี สิลูกจะดูได้ที่ไหนคะเพลงนี้
เอมีผลงานเพลงนี้นะคะ ผลงานเพลงชื่อว่าตั้งสติสามารถรับชมได้แล้วที่ช่องทาง
จ้ะ
แกรมมี่โกลด์ Official ค่ะ
นะคะและแอมละลูกเออฝากเพลงนี้นิดนึง
ค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงตั้งสติด้วยนะคะเป็นโปรเจกต์ในอัลบั้มปลายปากกาตาโคบ้านนอกค่ะ
ค่ะ อ่านะคะที่สำคัญตอนนี้ยอดวิวออกมาแค่สองสัปดาห์มั้งจะสองล้าน
ค่ะ
โอ
วิวแล้วเลิศมา
้
ก เนาะ แม่นำทีมมาเตือนสติขนาดนี้
ครับ
เราต้องตั้งสตินะเออไปดูกันเยอะๆนะแม่ไหนแม่จะเต้นยังไงนะตั้งสติ
ตั้งสติให้เด็กก็แล้วกันอ๋อ เอาดิ
ตั้งสติเต้นไง
ตั้งสติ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 
อันนี้เธอเต้นแรงกว่าเขาอีกอ่ะสุจิลา
ตั้งสติ
เธอนั่นแหละต้องตั้งที่สุด
เดี๋ยว
เต้นอย่างนี้ปะ
ถ้าถ้าถ้าฟังถ้าฟังคุณนุ้ยพูดคุณนุ้ยเต้นแม่นางเสียสติแน่นอน
เอางั้นไปดู เอ็ม วี เพลงนี้ดีกว่านะ
ค่ะอยากให้ดูเยอะๆนะคะดูได้ทางอ่า
นะคะ
YouTube แกรมมี่โกลด์ค่ะ
แกมมี่โกนะคะ
ไปเต้นกันเยอะๆเนี่ยเหมือนคุณนุ้ยเต้นนะคะเต้นสวยนะคะอีกสักครั้งสิคะอีกสักครั้ง
อ่าฮะสาธุ ตั้งสติตั้งสติ
อ๋อ มากไปมากไปลูก
ตั้ง อ๋อ
พอเธอ
มากไป
มากไปมากไปแม่บอกมากไป
เธอ เธอไปเต้นหลังจากนี้นะ
เดี๋ยวไปเต้นหลังจากนี้นะคะหรือใครจะไปม่วนไปจอยเต้นกับ
ครับ
challenge นี้ได้ตั้งสตินะคะวันนี้ขอบคุณทั้งสี่ท่านมากๆค่
ขอบคุณค่ะ
ค
ะ
ขอบคุณค่ะ
รับอ่ะแล้วเราลากันไปเลยเนาะ
สี่สาวเกิร์ลกรุ๊ปจากแกรมมี่โกลด์
วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
จ้ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ